วิธีเดินทางมายัง BIM Health Center สาขาเอสพลานาดรัชดาภิเษกหากเดินทางด้วยรถไฟฟ้าใต้ดิน ให้ลงที่สถานีปลายทางศูนย์วัฒนธรรมทางออก สาม ให้เลี้ยวซ้ายเดินไปประมาณ หนึ่งร้อย เมตร ก็จะพบกับเอสพลานาดสาขารัชดาภิเษก BIM Health Center จะอยู่ที่ชั้น สาม มาดูกันว่าในงานมีอะไรที่น่าสนใจ ไปชมกันเลยค่ะ
ค่ะสำหรับใครนะคะที่สนใจที่จะดูแลสุขภาพตัวเองนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโภชนาการ การเลือกรับประทานอาหารที่มีประโยชน์นะคะ แล้วก็ดูแลเรื่องของรูปร่างสัดส่วน สามารถมาขอรับคำปรึกษาได้ที่นี่เลยค่ะ ศูนย์ BIM Health Center นะคะ อยู่ที่ห้างสรรพสินค้าเอสพลานาดรัชดาภิเษกนะคะ ชั้น สาม ค่ะ ซึ่งที่นี่นะคะก็จะมีผู้เชี่ยวชาญที่ให้คำปรึกษาเกี่ยวกับการดูแลสุขภาพ การเลือกรับประทานอาหารที่มีโภชนาการที่ช่วยในเรื่องของการลดกระชับสัดส่วนได้นะคะ แล้วก็มีเคล็ดลับดีๆมาฝากด้วยนะคะ ซึ่งก็สามารถที่จะเข้ามาขอรับคำปรึกษาได้ที่นี่นะคะ ในทุกวันเสาร์ค่ะ เวลาบ่ายโมงตรงถึงสี่โมงเย็นนะคะสำหรับวันนี้นะคะก็ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนสำหรับท่านไหนนะคะที่อยากจะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ ก็สามารถสอบถามได้ที่ข้อมูลข้างล่างนี้เลยนะคะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ